สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าว สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันแพ้คริสตัลพาเลส ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ สอง สรุปอันดับตารางคะแนนการแข่งขันจ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลแข่ง ยี่สิบห้า นัดมี ห้าสิบแปด คะแนน ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี ห้าสิบ คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน อาลาเบส แพ้เกตาเฟ่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง เซบียาเสมอคิโรนา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แอตเลติกบิลเบาชนะเลบันเต้ สี่ ประตูต่อ สอง แอตเลติโกมาดริดแพ้เบติส ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง วาเลนเซียแพ้เรอัลมาดริด ศูนย์ ประตูต่อ สอง สรุปอันดับตารางคะแนนการแข่งขันจ่าฝูงเป็นของบาร์เซโลนาแข่ง ยี่สิบสาม นัดมี ห้าสิบแปด คะแนน ตามมาด้วยเรอัลมาดริดแข่ง ยี่สิบสาม นัดมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนี โคโลนแพ้ไลป์ซิก หนึ่ง ประตูต่อ สอง บาเยิร์นมิวนิกชนะฮอฟเฟนไฮม์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง สรุปอันดับตารางคะแนนการแข่งขันจ่าฝูงเป็นของบาเยิร์นมิวนิกแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบสี่ คะแนน ตามมาด้วยโบรุเซียดอร์ทมุนด์แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดมี สี่สิบแปด คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียอาอิตาลี โบโลญญาแพ้ปาม่า ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เลเช่ชนะอูดิเนเซ่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ซัสโซโลแพ้อินเตอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ห้า ยูเวนตุสเสมอลาซิโอ สอง ประตูต่อ สอง สรุปอันดับตารางคะแนนการแข่งขันจ่าฝูงเป็นของอินเตอร์ แข่ง ยี่สิบสี่ นัดมี ห้าสิบแปด คะแนน ตามมาด้วย เอ ซี มิลาน แข่ง ยี่สิบสาม นัดมี ห้าสิบ คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส นีสเสมอโมนาโก ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เลออาฟชนะสตาร์สบูร์ก สอง ประตูต่อ หนึ่ง อองเช่ชนะตูลูส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โอแซเสมอปารีส เอฟ ซี ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะโอลิมปิกมักเซ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ สรุปอันดับตารางคะแนนการแข่งขันจ่าฝูงเป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบเอ็ด คะแนน ตามมาด้วยลังส์แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดมี สี่สิบเก้า คะแนน สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ หรือสมัครสมาชิกสนับสนุนช่องกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ